คนสั่งโอมากาเสะ
ทำซูชิปลาร้าครับก็ คิดว่ามันจะอร่อยไม่อร่อยก็ลองชิมปลาร้าดูก่อน ว่าเราจะใส่เยอะขนาดไหน เวลาทำซูชิเข้าไป ถือว่าใช้ได้ อันนี้ข้าว ที่เรา หมักไว้เรียบร้อยแล้ว เมื่อนำข้าว วางไว้บน สาหร่ายครับแล้วก็นำปลาร้าครับ ราดลงไปก็คือเกลี่ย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 ให้ปลาร้าเนี่ย เป็นพื้นที่แนวยาวนะครับอย่าเอาแนวขวางไม่ใช่แนวขวางสิก็เป็นแนวขวางกับ สาหร่ายที่เราจะม้วนครับเพราะว่าเวลาเราพันไปเนี่ย เนื้อ ของ ปลาร้าเนี่ยครับมันก็จะเป็นแนวยาวครับอย่าทาหมดนะครับย้ำอย่าทาหมดเพราะว่าถ้าทาหมดเนี่ยมันจะเค็มและมันจะมีรสปลาร้าเยอะเราก็เอาปลาร้าทาให้พอประมาณแล้วก็ม้วนข้าวสาหร่ายเนี่ย ค่อยๆม้วนครับอันนี้เป็นการม้วนครั้งแรกของผมนะครับที่ นำสาหร่ายมาม้วนกับปลาร้าบองบักหำครับซึ่งเป็นปลาร้าบองรสชาติที่เป็นกลางครับไม่เผ็ดไม่เปรี้ยว แต่มีรสชาติโอ้ยน้ำลายเยอะก็มีรสชาติของปลาร้าครับจะไม่เค็มนะครับปลาร้าบักหำเนี่ยรสชาติของเขาจะไม่เค็มเพราะว่าเป็นรสชาติที่เป็นกลางๆครับ คนภาคกลางหรือว่าคนต่างถิ่นที่ไม่ใช่คนอีสานเนี่ยก็สามารถที่จะกินได้ครับก็นำ
เขาเลย ได้กินเขาจำเจ้า
ข้าวปั้นเนี่ยมาม้วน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 แค่นี้แหละครับมันก็เป็นข้าวปั้นแล้วครับ
ก็ได้นี่แหละเนาะ กับน้ำพริกบักหำ ไอ้รถมอเตอร์ไซค์น้ำมันมันเบิดไป
เมื่อได้ข้าวปั้นไปที่เรียบร้อยครับก็มาหั่นเป็นบ้าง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 เป็นคำๆครับก็จะมี
เปลือง อุ้ยดูหน้าตาแบบ
มีดครับ แนะนำนะครับมีดเนี่ยให้ชุบน้ำก่อนนะครับพอชุบน้ำเสร็จแล้วสลัดน้ำออกข้าวเนี่ยมันก็จะไม่ติดกับมีดครับแต่ตอนนี้ผมไม่ได้
สวย ว่ากิน
เอามีดไปแช่น้ำแต่แนะนำว่าให้เอามีดไปแช่น้ำก่อนที่จะหั่นนะครับพอหั่นได้แล้วก็จะเป็นข้าวปั้นแบบนี้แหละครับ
เป็นไงครับ คือ คำคนละคำครับ ตาดีมาก
อันนี้คือ
ตะเกียบโอมิให้ชื่อเมนูนี้ว่าอะไรครับ
ข้าวปั้นบักหำครับ ก็คือเราใช้ข้าวหอมมะลิจากอุบลแล้วก็ น้ำพริกบักหำเนี่ย เขาจะมีหลายแบบก็คือจะมีทั้ง น้ำพริกแบบสไตล์ไทยแล้วก็แบบอีสานแต่เราเลือกน้ำพริกบักหำปลาร้าบองครับ ลองดู ทดสอบ
ใส่ตะเกียบเนี่ยแหละเนาะ
เนาะ
คือบังคับครับ การห่อข้าวแบบญี่ปุ่น
แต่เราเนี่ยเป็นสไตล์ไทย
อย่าเพิ่งจิ้มจิ้มดิ
ไม่ต้องจิ้มดิ
ต้องกินเพียวก่อน
ไม่มันต้องจิ้ม
อืม
ซอสกันหน่อยซอส
อร่อย
มันเป็นรสชาติจังได
มันเป็นรสชาติแปลกใหม่ที่ ลิ้นไม่เคยสัมผัส
พอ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 
มันมีความเป็นญี่ปุ่นแล้วก็ ควบคู่กับ
ไทย
ไทยไปด้วยมีรสสมุนไพร น้ำปลาร้า
ตากล้องเป็นไงครับ ลองชิมหน่อยเลยครับ
ปิดมา ได้แป้มา ข้าวปั้นน้ำพริกบักหำ
เหลืออยู่3คำได้เนี่ย
นี่ครับกินยังไงครับ กินเพียวก่อนไม่ต้องจิ้มเลย กินเลย
เอาเนาะ บ่มีไผเฮ็ดเด้
อันนี้จุ่มบ่
บ่ต้องจุ่มครับ
ข้าวเหนียวเข้ากับเปิดบองไก่เนี่ยเข้ากับเกี่ยวพอดีเลย ในการเลย
ฮะ ใช้ได้นะมันคืออะแดปไหม
โอ้ แซ่บแซ่บที่สุด
ใส่กับน้ำพริกอะไรครับเนี่ย
น้ำพริก
เกี่ยวอร่อยหรือผมยกข้าวครับ
เป็นตัวเพชรจี
แซ่บพี่หลี
เนี่ย จิ้มมือเหรอโอ้ยดู
โอ้
อันนี้ก็ช่วยไม่ได้นะครับ
ช่วยไม่ได้นะครับ
ตบเองนะครับ เล่นเองตบเองครับชงเองตบเอง